ครับวันนี้เราก็จะมาพูด เรื่อง การใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือบอร์ด Arduino ในการเขียนโปรแกรม แบบต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้เรียนมาแล้วว่า เราได้หัดเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างสัญญาณ PWM Pure Sine Wave เพื่อไปขับ มอเตอร์นะครับทั้ง Single Phase และ 3 เฟสซึ่งเป็นมอเตอร์แบบ Induction Motor นะครับ ก็จะใช้ บอร์ด ของ Arduino Nano นะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกก็สอบถามว่า แล้วถ้าเราบอร์ดอื่นๆได้ไหมนะครับ ก็จะเป็นพวก LGT8 ก็ได้นะครับ ใช้โค้ดตัวเดียวกันนะครับ แต่เราต้อง ไป ทำการ select board หรือว่าเพิ่มบอร์ดหรือ add board นะครับ เข้าไปในตัวของ Arduino IDE ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้โค้ดเดิมนั่นแหละครับ นะฮะ ก็ compile ออกมาก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็ ข้อแตกต่างของ LGT8 ก็คือ clock นะครับ เราต้อง set clock ให้เป็น clock แบบ external ซึ่งบอร์ดมันเป็น external อยู่แล้วนะครับเนี่ยบอร์ดอย่างนี้นะครับ เป็นบอร์ด external นะครับ external crystal นะครับ หรือว่า external ไอ้ clock นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไป set clock เป็น 16 เมกะเฮิรตซ์ external นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะ default ไว้ที่ 32 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แบบ เขาเรียกว่า oscillator ภายในนะครับ ซึ่งความเสถียรอะไรต่างๆ ก็จะ คลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ แต่ถ้าเราใช้ external crystal นะครับ 16 เมกะเฮิรตซ์ก็จะตรงทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างก็จะตรง ก็มี หลายคนก็สอบถามว่า ถ้าเราจะเขียนโปรแกรม สลับ ไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อจะไปขับอย่างอื่นนะครับ ผมก็ตอบว่าเช่นเอาไปขับ มอเตอร์ brushless อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามอเตอร์ซึ่งไม่ใช่ induction motor นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับเขาเรียกว่า BLDC นะครับ ก็ จะมีตั้งแต่ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เขียนได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่า สำหรับ Arduino Nano นะซึ่งใช้ชิป ATmega 328 นะครับ ก็จะเขียนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ลักษณะภายในหรือว่าโครงสร้างภายในของมันเนี่ย มันก็จะไม่มี Input ที่จะรับ ถ้าเขียนเป็นแบบไม่มี Hall Sensor นะครับ Hall Sensor เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า Hall Sensor คืออะไรนะครับ ก็ยังเขียนได้อยู่ แต่ถ้าเขียนแบบ ใช้ การสะท้อนของแม่เหล็กนะครับแทน Hall sensor คือไม่มี Hall sensor นะครับ อันนั้นจะยากนะเพราะว่าชุด Input ของมันเนี่ยมันจะ มีน้อยนะครับ มีน้อยแล้วก็ มันจะเขียนยากนะครับ เขียนยากผมจะให้ตัวอย่างอันนึงนะครับ ซึ่งมีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับ อันนี้คือใช้ Arduino นะครับ เขียน เป็นแบบไปขับ DC brushless นะครับ นะฮะ DC brushless อันนี้คือ Arduino นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ Arduino นะครับ ก็ไม่ใช่ Arduino นะครับ เป็นชิป ATmega 328 นั่นแหละครับ นะฮะ หรือเราใช้ Arduino เขียนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพอร์ตให้เราเขียนได้ตรงนี้นะครับ 6 pin ตรงนี้นะครับ เขียนได้แล้วก็จะมี driver นะครับ แต่ driver ตัวนี้นะครับ เป็น driver สำหรับ brushless แค่ 24 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นขับได้มอเตอร์ได้ 24 โวลต์เท่านั้นนะครับ 24 โวลต์เท่านั้นนะฮะ อันนี้กลับหลังนะ อาจจะได้ดูว่าไปหาซื้อ ได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นบอร์ด ฮาร์ดแวร์นะครับสำหรับขับมอเตอร์ BLDC คือ Brushless DC นะครับ 24 โวลต์นะครับ ทั้งแบบมี Hall Sensor และไม่มี Hall Sensor นะครับ แล้วก็ยังมี source code แถมให้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราดู source code ปุ๊บเนี่ย เราก็จะ เขียนลำบากเพราะว่าต้องเขียนมากเลยเพราะว่าเขียน DC Brushless เนี่ย ถ้าใช้ชิปตัวนี้นะครับ Arduino เนี่ยจะเขียนยากนะครับผมจะมาสอนมันก็จะยากนะครับ เพราะฉะนั้นชิปที่รองรับ DC Brushless ได้ดีก็คือเป็นชิปประเภท ST นะครับ ST ไม่ว่า STM 8 หรือ STM 32 อย่างเงี้ย มันจะมี library สำหรับ DC Brushless เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็เลยจะเขียนได้ง่ายนะครับ อันนี้เรามาดูว่าถ้าหากว่าเราจะเขียน DC Brushless เนี่ย โดยใช้ บอร์ดนะครับ หรือว่า ไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล ST นะครับ STM8 อย่างเงี้ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับในอธิบายเรื่อง มอเตอร์นิดนึงนะครับ มอเตอร์นะครับ หลักการทำงานของมอเตอร์นะครับ อันนี้เรามาดูมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นแบบ มีแปลงถ่านนะครับ สังเกตดูว่า มอเตอร์จะหมุนได้เนี่ยนะครับ หมุนได้เนี่ยก็จะต้องมีแม่เหล็กถาวรนะครับ ถาวรนะครับ จะเป็น N เป็น L เป็น N เป็น S นะครับนะฮะ เป็น N เป็น S นะครับ แม่เหล็กถาวร นะครับขั้วมันจะต่างกัน ทีนี้เวลามันหมุนไปถึงขั้ว ที่มันตรงกันปุ๊บเนี่ย ไอ ไฟที่จ่ายเข้าไปมันจะต้องสลับนะครับถ้าไม่สลับมันก็จะ กระด้างนะครับก็คือหยุดอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแปลงถ่านอย่างนี้เห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยตัวเขาเรียกว่าตัวแกนมันเนี่ยมันก็จะมีตัวทองแดงรับนะครับรับการที่จะจ่ายไฟเข้านะครับมันหมุนไปตำแหน่งไหนมันก็จะสลับไปให้มันหมุนได้ตลอดนะถ้าไม่มีการสลับตรงนี้นะครับมันจะไม่มีเกิดการหมุนนะครับหรือหมุนได้แค่ นิดเดียวแล้วก็หยุดนะครับเพราะว่ามันตรงแล้ว คือเฟสนะถ้า มันตรงกันเนี่ยมันก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้ามันต่างกันมันก็จะผลักกันนะครับ เพราะฉะนั้น แม่เหล็ก ที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าตรงแกนกลางนี่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเราจ่ายเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น ขั้วเหนือขั้วใต้นะขั้วเหนือขั้วใต้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันสลับ ไปตรงกับขั้วเหนือขั้วใต้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ผลักนะครับมันจะดูดเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะฮะต้องกลับ เฟสนะครับกลับเฟส ให้ S เป็น N N เป็น S นะครับโดยการใช้ตัวแปลงถ่านตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะแปลงถ่านตัวนี้มันจะสลับตลอดเวลานะตำแหน่งนี้ มันก็สลับไปตำแหน่งนี้เพื่อเกิดการหมุนได้นะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์จะเกิดการหมุนได้ก็เพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยมันผลักให้หมุนนะครับทีนี้การที่จะให้แม่เหล็กผลักเนี่ยมันจะต้องเป็นขั้วที่ไม่เหมือนกันนะครับการที่เราจะเปลี่ยนขั้วก็ต้องเปลี่ยนขั้วไฟฟ้านะครับ สมมติ Battery เราจ่ายเข้าไปเนี่ยมันเป็นบวกเป็นลบนะครับทีนี้ถ้า บวกลบจ่ายเข้าไปปุ๊บตำแหน่งที่มัน ไม่ผลักแล้วเนี่ย มันจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะมันจะต้องกลับขั้วเอาลบเป็นบวกบวกเป็นลบนะครับเพื่อให้แม่เหล็กเนี่ยมันกลับขั้วกันมันก็จะเกิดการหมุนนะครับเกิดการหมุนนะอันนี้เป็นแบบแปลงถ่านนะครับ มอเตอร์แบบแปลงถ่าน ข้อเสียของมอเตอร์แบบแปลงถ่านก็คือมีเกิดการสูญเสียในการที่ใช้แปลงถ่านตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดการ spark แป๊บหนึ่งในช่องว่างพวกนี้นะครับก็ทำให้เกิด สัญญาณรบกวนเยอะนะครับเกิดการ spark นะครับเพราะว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างการสลับขั้วตรงนี้นะครับ สองก็คือแปลงถ่านเนี่ยมันก็จะใช้พวกคาร์บอนพวกอะไรเนี่ย หมุนไปหมุนไปนะครับสมมติว่าหมุนสัก ปีหนึ่งตลอดเวลาเนี่ยครับถ่านหมดนะครับก็คือมันก็จะสึกไปนะครับ สึกไปก็ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เปลี่ยนถ่านแล้วยังไม่พอไอ้ทองแดงเนี่ยที่ตัวรับขั้วไฟเนี่ยนะครับที่มันสลับกันตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะสึกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์แบบนี้แบบมีแปลงถ่านเนี่ยเวลาใช้งานนานๆนะครับมันจะไม่มีอายุยาวนานนะเขาเรียกอายุการใช้งานมันก็จะ มา อายุการใช้งานขึ้นอยู่กับแปรงถ่านนะครับ ขึ้นอยู่กับแปรงถ่านนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยนิยมใช้แบบไม่มีแปรงถ่านนะไม่มีแปรงถ่านก็เป็นพวก induction motor ที่เราใช้กันทุกวันนี้จะเป็น submerge จะเป็นอะไรที่ไฟ AC เนี่ยเพราะไฟ AC เนี่ยมันสลับอยู่แล้วนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องมาคอยสลับเหมือนกับไฟ DC นะครับนะไฟ DC มันต้องสลับสลับขั้วสลับขั้วตลอดเวลา แต่ไฟ AC มันสลับอยู่แล้วนะครับสลับไปสลับมาอยู่แล้วนะครับ ข้อดีของ induction motor ก็คือมันไม่จำเป็นจะต้อง แปลงไฟนะครับนะหรือเปลี่ยนเฟสนะครับ มันเฟสมันเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นไฟ AC นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ induction induction ก็คือ ตี แกนเหล็กอะนะแกนเหล็ก ซึ่งมันจะใช้วิธี induce จากเกิดสนามแม่เหล็กเนี่ยให้มัน บิดเป็นเกลียวนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่จำเป็นต้องมีแม่เหล็กถาวรนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีแม่เหล็กถาวร แล้วก็ไม่มีแปรงถ่านนะเขาเรียกว่า induction motor นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเขียนโปรแกรมที่เป็น brushless เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ ปกติเราเขียนเป็น sine wave ใช่ไหมเป็นไฟ AC นะครับ แต่ถ้ามันเป็น brushless เนี่ย มันต้องเป็นเขียนเป็น DC แล้วก็สลับกัน มันไม่ใช่เป็นสัญญาณไซน์นะครับ มันไม่ใช่เป็นสัญญาณไซน์นะครับ ผมขอบอกก่อนนะว่า DC brushless ไม่ใช่เขียน sine wave นะครับ แต่เขียนเป็น pulse นะครับ เขียนเป็น pulse แล้ว DC brushless เนี่ย ถ้าจะให้เขียนง่ายต้อง มีเซนเซอร์นะฮะเขาเรียกว่า Hall sensor นะครับ3ตัวนะครับ คือ 3 ตัวนี้จะอยู่ในช่องว่างต่างๆพวกนี้นะครับ ช่องว่างต่างๆพวกนี้จะได้รู้ว่าไอ้ช่องที่มัน จะต้องสลับขั้วแล้วมันจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับ ไอ้ตัวแกนกลางที่มันเป็นตัวรับไอ้แปรงถ่านนั่นเองนะครับ ตัวรับแปรงถ่านนะครับ มันก็จะเป็นตำแหน่งของมันอยู่นะครับ ก็ต้องมี Hall sensor นะครับ3จุดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ 3 จุดนะ จริงๆแล้วก็จะใช้เยอะๆกว่านั้นก็ได้ ใช้ 3 จุดก็พอแล้วนะ แม้ว่าเราจะมี 6 ตำแหน่งก็ใช้ 3 จุดได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ pole แม่เหล็กเหล่านี้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตั้งแต่ 3 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาจะเขียนเป็น 3 เฟสนะครับ 3 เฟสต่างกันนะครับ มันก็จะเป็นองศาองศาองศาอย่างเงี้ยรับกันไปนะครับ ดีกว่าทำเป็น 2 เฟสนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ไอ้ที่การจ่ายไฟเนี่ยก็จะจ่ายเป็นพันนะครับ จ่ายเป็นพันนะครับ ไม่จ่ายเป็นบวกลบบวกบวกหรือลบแล้วก็สลับเอานะครับ เป็น square wave ไม่ใช่นะ จะจ่ายเป็นพันเพราะว่าพันเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เรา สามารถที่ ไม่ใส่ Hall sensor ได้นะครับ ไม่ใส่ Hall sensor Hall sensor ก็คือ จับตัวว่ามันถึงไอ้บริเวณช่องว่างระหว่างแม่เหล็กเนี่ยระหว่างไอ้ตัวแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย หรือยังนะครับนะฮะมันหมุนไปพอเจอช่องว่างปุ๊บมันก็จะสลับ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 ไปทำให้เกิดการหมุนใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีมอเตอร์บางอย่างคือไม่จำเป็นต้องใช้ Hall sensor ถ้าไม่ใช้ Hall sensor เราจะรู้ได้ยังไงมันมีช่องว่างนะครับ แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะเวลา มันอยู่ที่ตำแหน่งของแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ตำแหน่งของเหล็กไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราจ่ายพันเข้าไปเนี่ย เราปิดพันนะครับพันนี่มีการเปิดการปิดใช่ไหม พอมันปิดพันปุ๊บมันก็จะมี ไฟสะท้อนนะฮะสะท้อนกลับออกมานะฮะไฟสะท้อนกลับออกมาทีนี้มันเป็นพันมาเนี่ยสะท้อนสะท้อนพอถึงตำแหน่งเนี่ยมันสะท้อนพอมันถึงช่องว่างเนี่ยมันไม่สะท้อน พอไม่สะท้อนเลยรู้เลยว่าอันนี้คือช่องว่างเห็นไหมฮะก็จะต้องมีตัวตรวจจับ ไฟสะท้อนกลับนะของตำแหน่งต่างๆเนี่ยเพื่อจะได้การเขียนโปรแกรมก็เอาอันนั้นมาคำนวณว่า ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ Hall sensor ก็ได้นะฮะเป็นการ เทคนิคนะครับ เพราะว่าจะใช้สายแค่ 3 เส้นก็พอ 3 เฟสก็พอนะครับ นะมันก็ดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่า จะให้แน่นอนและเขียนโปรแกรมง่ายต้องมี Hall sensor นะครับรถไฟฟ้าอะไรต่างๆ ที่เราใช้อยู่เป็น DC brushless motor เนี่ยนะครับเขาก็จะมี Hall sensor เพราะว่าเวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยมันไม่ต้องใช้แรงเหวี่ยงมันจะรู้เลยว่าถึงตำแหน่งไหนแล้วนะครับตำแหน่งไหนแล้วมันก็จะ torque อะไรต่างๆ มันก็จะแน่นอนดีกว่า เราจับสะท้อนนะครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับก็คือถ้าเขียนโปรแกรมสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยควรจะใช้ Hall sensor นะครับ แต่ถ้าเขียนพวกเครื่องบินพวก มอเตอร์ธรรมดามอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับแอร์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นอาจจะต้องใช้ Hall sensor ก็ได้นะครับ นะฮะ นะครับก็เป็นประเภทนะครับบางทีก็มี6ตัวเลยก็มีนะครับนะฮะ หรือถ้าเป็นรถไฟฟ้าอยู่hub motor ก็จะมีเยอะนะครับ เยอะ นะครับ Hall sensor เขาจะใช้แค่ 3 อันนะครับ3จุดก็พอแล้วเพราะมันจะตรงข้ามตรงข้ามกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นะฮะ โอเคครับทีนี้เรามาดูตัวโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมจะหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกินเวลาแล้ว เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปอยู่นะครับ